ใครหารถยุโรปเครื่องดีเซลที่สำคัญคือซ่อมพร้อมใช้ต้องคันนี้เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Mercedes-Benz E-Class นะครับ W211 E220d นะครับ ปี 05 เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ เครื่องยนต์ช่วงล่างภายในเก็บเรียบร้อยหมดแล้ว พร้อมใช้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะ ในราคานะครับ ซื้อมาแบบใช้ได้เลยนะครับ 289,000 บาทนะครับ ที่สำคัญคือคันนี้มันเป็นรถปี 05 ด้วยนะ สภาพน่าใช้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดู rate กันว่ามันน่าใช้ขนาดไหนครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ อย่างที่ผมพูดต้นคลิปเนาะ คนถามผมเรื่องรถนะครับ ยุโรปเครื่องดีเซลมาค่อนข้างเยอะมาก Perception หลายๆคนนะครับ รู้สึกว่าเครื่องดีเซลเนี่ยเป็นรถที่ประหยัดและขับดี ผมว่าจริงนะ รถยุโรปเครื่องดีเซล Mercedes-Benz BMW นะครับ เป็นรถที่เอาจริง ขายดีมาก ตอนออกมือหนึ่งจะแพงกว่าเครื่องเบนซินค่อนข้างเยอะ แต่ข้อดีของมันนะครับคือหนึ่งคือ มันเป็นเครื่องที่ทนทานประหยัดน้ำมันนะครับ ซึ่ง 220 เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ซ่อมง่ายนะครับ แต่คุณต้องดูแลมันถึงนะ ถึงระยะของมันคุณต้องเปลี่ยนนะครับ จัดการ ถ้าจัดการดีๆ บอกเลยว่าขับโคตรดีนะครับ ขับยาวๆเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ก็เคลมว่าที่ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ จริงๆผมว่าถ้าคุณขับแบบประหยัดประหยัดเนี่ยได้มากกว่านี้เลย ในคลิปผมนะผมมีแนะนำเรื่องคลิปซ่อมไปหลายคลิปแล้วนะครับ ซื้อรถกับ No Name นะ คันไหนที่ผมเก็บอย่างคันนี้นะครับ เราเก็บให้หมดเลยนะครับ อย่างเช่นเครื่องเราจัดการเก็บพวกระบบน้ำมันที่รั่วนะครับ ท่อต่างๆที่รั่วนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบไม่ต้องพูดถึงเลยเย็นมากนะครับ2ก็คือช่วงล่างเราจัดการเก็บใหม่ให้หมดนะครับ สภาพแบบพร้อมใช้เลยรถถูกกว่านี้มีไหมมีนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการไปเก็บเองนะ ผมแนะนำว่ามีหาถูกกว่า แต่ถ้าคุณต้องการซ่อมพร้อมใช้ปี 05 นะครับ 289,000 บาทผมบอกเลยว่าถูกแล้วนะครับ คันนี้ไมล์ 200,000 กว่านะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของรถเกือบจะ 20 ปีแล้วนะครับ มือหนึ่งเกือบ 4 ล้านนะครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึง 5% เลย โคตรคุ้มเลย มาพูดถึงการขับขี่กันนะครับ E-Class นะ เครื่องดีเซลนะ ต้องบอกมันก็ไม่ใช่รถที่เครื่องแรงอะไรมากมายนะครับ ตัวรถเป็นเครื่อง 4 สูบเทอร์โบ 2,200 ซีซีนะครับ แรงม้าเนี่ยก็ให้ประมาณ 148 แรงม้านะครับ คู่เกียร์น้ำมัน 5 สปีด มันสามารถปรับโหมดนะครับ เป็น Comfort กับสปอร์ตได้นะครับ เนี่ยสมมุติเรากดสปอร์ตเนี่ย ความรู้สึกแรกเนี่ย ท้องมันจะมา ไวขึ้นนะครับ เอาจริงดีเซลนะขับไกลๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันขับดีมากนะครับ คือ E-Class W211 เนี่ยผมพูดในคลิปหลายคลิปมากว่ามันให้ความนุ่มนวล สำหรับผมนะ211นุ่มนวลกว่า212อีกนะครับ มันให้ความรู้สึกว่า firm ขึ้นมากว่า210นะครับแต่ ดีเซลเนี่ยถ้าคุณขับยาวๆเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าถึงความประหยัดนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเหยียบนะครับ เสียดายถนนข้างนอกไม่มีให้เหยียบนะ จริงๆสูตรถึง100นะครับเขาเคลมไว้ที่ประมาณ9วิกว่าๆนะครับแต่ถามผมว่า ขับดีนะเนี่ย เอาง่ายๆว่าถ้าพี่ต้องการรถซีดานนะครับ ที่มีความนิ่มนวลนะครับโดยเฉพาะคันนี้สีภายนอกถือว่าสวยมากนะรถ20กว่าปีนะครับเขาเก็บมาแล้วแล้วก็เก็บมาเท่ากันหมดนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนสภาพเครื่องยนต์พร้อมขับนะครับเราเก็บมาให้หมดแล้วช่วงล่างพร้อมขับนะครับเครื่องยนต์เคลียร์สี สวยเลยนะครับ 289,000 บาทครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวรถน่าใช้ขนาดไหนครับของตัว Mercedes-Benz E-Class นะครับ ตัวนี้เป็น E-Class W211 E220d ปี 05 นะครับย้ำว่าคันนี้เป็นปี 05 นะครับ คันนี้เราจะซ่อมพร้อมใช้นะครับคันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ครบตามที่ผมรีวิวเลยตัวนี้เป็นตัวคลาสสิกนะครับรถสภาพโดยรวมถือว่าสวยนะสีเท่ากันทั้งหมดนะครับไม่มีชนหนักนะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์เราจะจัดการ service ให้ครบหมดเลยนะครับไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟซีนอนนะครับลูกแก้วนะครับพร้อมเลยกันชนสีน่าจะประมาณ 95% เลยนะครับ สีโดยรวมถือว่าสวยเลยไม่ต้องเก็บอะไรแล้วนะครับเก็บมาหมดแล้วเครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ 2,200 cc 4 สูบ 16 วาล์วนะครับเทอร์โบชาร์จพร้อมมิเตอร์คูลเลอร์นะครับ ให้แรงม้า 148 แรงม้านะครับคู่เกียร์อัตโนมัติ 5 speed นะคันนี้เดี๋ยวเราจะจัดการเปลี่ยนพวกประเก็นต่างๆที่รั่วทั้งหมดนะครับจัดการให้เครื่องเดินดีที่สุดนะครับคันลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนไดสตาร์ทมานะครับสภาพเดี๋ยวเราจะ service ให้ครบหมดเลยนะครับเอาไว้พร้อมใช้ได้เลยนะครับ เป็นรถที่ประหยัดนะขับทางไกลๆเนี่ยคือขับสบายมากๆเลยนะครับ
นะครับคันนี้เปลี่ยนเป็นล้อ AMG ขอบ 18 นะครับล้อขนาดนี้กำลังดีเลยนะสำหรับตัวคลาสสิกได้ล้อขอบ 16 มาผมว่ามันไม่สวยนะครับคันนี้ยางเป็นปี 24 ยางพร้อมใช้เลยนะครับเดี๋ยวช่วงล่างเราจัดการทำให้ครบหมดเลยนะครับพวกลูกหมากต่างๆนะครับดังนั้นถ้าได้รถไปพร้อมใช้แบบเราเนี่ยคือเอาไปใช้ได้เลยจริงๆนะครับสีโดยรวมนะคุณดูนะสีสวยเลยนะครับตัวย่อยจะเป็นแบบคลาสสิกนะครับ นี่กระจกมองข้างนะครับเนี่ยสีดูกับแสงแดดดูได้เลยนะโอเคนะ คันนี้ไม่ค่อยจอดตากแดดนะครับเนี่ยทุกอย่างเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะครับกระจกคิ้วทุกอย่างเดิมๆหลังคาเดิมๆเลยนะครับ จะตัดเป็นสีดำ นะครับ คิ้วขอบเป็นสีดำหมดเลย โอเค ดูด้านหลังคันนี้นะครับคันนี้ถือว่าทรงสวยเลยนะจริงๆผมชอบนะดีเซลใส่แม็ก18เพียงพอแล้วนะครับถ้าคุณใส่19แข็งไป16 17ถือว่าเล็กนะครับเนี่ย C220D นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังเนี่ยใช้ได้หมดนะครับก็จัดการซ่อมมาครบหมดแล้วนะครับ เปิดฝาท้ายดูนะ ทุกอย่างโอเคเลยนะครับเนี่ยเดิมๆผมว่าเดิมๆอย่างนี้หายาก นะครับเดิมไม่ว่าเนี่ยเราซ่อมให้แล้วด้วยเนี่ยพร้อมใช้นะครับ ผมว่าคุ้มแล้วนะครับ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ มาดูข้างในกันนะครับกุญแจนะ ปลดล็อกนะครับคันนี้มีกุญแจดอกเดียวนะครับ มาดูข้างในกันคันนี้ถือว่าโอเคนะ ด้วยสภาพตัวเบาะมันดีอยู่แล้วนะครับนี่ เบาะตึงด้วยนะครับข้างหลังนี่แทบไม่ได้นั่งเลยนะครับพวงมาลัยโอเคเลยนะครับคุณดูแผงประตูนะนี่ถือว่าใหม่มากนะถ้าถามผมนี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับ สภาพ รถ นี่กุญแจนะเดี๋ยวสตาร์ทรถกันนะครับ โอเค ไมล์ 203,000นะครับ โอเคคันนี้ไฟเดี๋ยวเราจะการลบโค้ดให้นะครับมันเป็นเซ็นเซอร์แอร์แบ็กตัวเบาะนะครับเราจะการเช็คให้หมดแล้วเดี๋ยวเรากำลังสั่งของให้อยู่นะครับเดี๋ยวเราซ่อมให้พร้อมใช้ทั้งหมดเลยนะครับไมล์ 203,000นะครับ คันนี้ออปชันมีครบหมดนะ อันนี้ก็จะเป็นปรับฟังก์ชันต่างๆนะครับ ของหน้าจอนะครับหน้าจอปกติใช้งานได้ปกติเลยนะครับมีปรับต่างๆ ฟังก์ชันหน้าจอนะครับอันนี้เกี่ยวกับโทรศัพท์ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้มี cruise control ด้วยนะ นี่ นะครับมี limit กับ cruise control นะครับ จะมีในตัวปี 2005 มีเรียบร้อยแล้วนะ 2003 2004 ยังไม่มีนะครับ ออปชันจะมีเพิ่มนะครับ ไฟนะครับเป็นไฟออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตัวพับกระจกนะครับพับได้เนาะปรับซ้ายขวาได้หมดนะครับเนี่ยปรับฝั่งนี้ เนี่ยปรับได้นะครับ ปรับฝั่งนี้ก็ปรับได้นะ แล้วกระจกพับได้หมดนะครับ อันนี้ปรับนะครับปรับเบาะปรับได้หมดเลยนะครับ อันนี้กระจกนะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับฟิล์มพร้อมใช้ได้ครบทุกอย่างเลยเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เหยียบตรงเท้านะครับแล้วก็ปลดตรงนี้นะ โอเค นี่ออปชันมีครบหมดเลยนะครับเนี่ย ขึ้นลงครบทุกอย่างนะครับครบหมด คอนโซลถือว่าสวยนะ นี่ไม่มีกรอบแตกนะครับ โอเค ตัวนี้กรอบแอร์นะ ถือว่าโอเค แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ เย็นเลย ปรับได้หลายโซนนะครับ แยกซ้ายขวาได้หมด ปรับอุณหภูมิสองฝั่งได้เองนะครับ ได้หมดทุกอย่างเลย ตัวนี้คันนี้มีทำเครื่องเสียงมาเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับคนที่ต้องการเครื่องเสียงเนี่ย ผมว่าเครื่องเสียงดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นล็อกนะครับปลดล็อกตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นแอร์แบ็กนะครับ ม่านหลังนะครับ นี่ม่านหลังยังใช้งานได้นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นเกียร์นะครับอัตโนมัติ 5 speed นะ สามารถปรับ CS นะครับ Sport กับ Comfort ได้นะวิธีการปรับเนี่ยเข้า C นะครับ เข้า D นะครับ สามารถ ถอยหลังกด R เนี่ยถอยหลังได้เลยนะครับ โอเค อุปกรณ์โดยรวมถือว่า ผมว่าสภาพโอเคแล้วนะ ทีนี้ราคาถูกมากนะครับ ยังใช้งานได้นะครับ ทั้งสองฝั่ง อันนี้ก็คือเบาะ ข้างๆนะครับ สวยงาม นะครับ ถือว่าโอเคทั้งหมดเลยนะ เบาะข้างหลังอะแข็งปักเลยนะครับ แทบจะไม่ได้ใช้เลย จริงเบาะด้านหลังนะ ผมบอกว่าถือว่าสวยเลยนะครับสำหรับรถที่อายุ จะ 20 ปีแล้วนะ สภาพได้ขนาดนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับนี่ตัวนี้มีแอร์แบ็กอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกอย่าง สวยเลยนะครับมีแอร์ข้างหลัง เบาะนิ่มนะครับ เบาะเดิมๆนิ่มๆเนี่ย ตึงๆเลย เอาไปใช้ทางไกลผมว่าสบายๆเลยนะครับ ถือว่าสวยงามมาก
โอเคครับ ได้เห็นสเปคและรายละเอียดของตัว Mercedes-Benz E-Class W211 E220d ปี 05 นะครับ ซ่อมครบนะครับ ไมล์ 200,000 กว่า ราคา 289,000 บาทครับ ใครสนใจครับ รับแลก รับเทิร์น รับขายนะครับ หรืออยากฝากขายก็แอดไลน์ตาม QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าซื้อรถบอกที่ผมบอกนะ ซื้อรถยุโรปนะครับ ซื้อแบบซ่อมจบ ไม่ต้องมานั่งทำเองบอกเลยว่าไงก็คุ้มกว่า คุณซื้อรถมาให้ผมเก็บนะ ผมเจอลูกค้าแต่ละคันนะครับ บางคันซื้อถูกมากเลย แต่บางคันมันมีปัญหานะครับ แล้วพอมันไม่ได้แก้ยิ่งแก้ยิ่งหนักนะครับ คันนี้ใหม่มากนะเบาะข้างในเนี่ย โดยเฉพาะเบาะข้างหลังไม่ได้ใช้เลยนะครับ สีสวยพร้อมใช้แบบนี้นะครับ สนใจครับ โทร 061-745-6222 ครับ 081-908-2026 หรือ QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง Know Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ